ก็สวัสดีครับอยู่กับในเกมนี้ชื่อว่าป้องกันบิดล็อตนะครับ ก็ตอนนี้มาเล่นนะผมก็ลองมาเล่นสัก เกือบครึ่งชั่วโมงนะฮะก็ได้เพื่อนช่วยไปนิดนึงมั้ง ตอนแรกๆก็เล่นอยู่ดีๆแล้วก็ เพื่อนมาช่วยนิดนึง ผมก็มีตัวประมาณนี้แล้วจริงๆก็จะอัดอยู่แต่มันผมเผลอเล่นไปก่อน มันก็มีตัวนี้นะที่ฟาร์มเงินดีๆอ่ะตัวไหนที่ฟาร์มเงินดีๆเนี่ย พอดีมาติดแผนนะฟาร์มเงินดีๆหมดเลย ผมเลยมาฟาร์มนะเพราะว่า ไม่มีอะไรจะทำละ อันนี้ก็จะเป็นคลิปอาจจะยาวๆก็ได้แบบเนี้ย ดูดิ แจ๋วแจ๋ว ก็เดี๋ยวผมจะรอ แบบนี้มันก็คุณรู้หรอกให้เวลาแต่มันจะดีกว่าแบบนี้อีกสักนิดนึงนะ เฮ้ยนี่ไง อ๋ออันนี้เป็นต้นใหญ่อยู่ อ๋อผมเพิ่งรู้แล้วเนี่ยอุ้ยต้องดูดีนะ ถ้าเป็นตั้ง3,200อุ้ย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 ดาวไปตั้ง3,200เลยนะโว้ย เอาเรื่องจัดเฮ้ยผมได้ตัวเล็กมาเลยเนี่ย ว่าแค่นี้แล้วผมจะรอให้ตัวดีๆมาแล้วผมจะมารออีกทีหนึ่งนะครับ เฮ้ยอะไรวะอะไรวะ เฮ้ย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  มันติดอะไรอ่ะ มันชื่อว่าอ๋อ ไม่ทันได้ดูเลย ดูกันก่อนดิมันติดอะไร คูณ200เหรอ ถามว่าดีไหมมันก็ไม่ค่อยนะ ตัวที่ผมน่าจะดีๆที่สุดน่าจะมีบางอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อุ้ย150เป็น mythical ที่เพิ่งเห็นนะเนี่ย แล้วก็มีตัวไม่ค่อยดีๆอ่ะตัวฟาร์มตังก็มีอยู่บางตัวนั่นอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราต่อไปที่ผมเจอเลย Oh my god อะไรวะเนี่ยเอ้ยหันกลับมาทีกำลังบอกเพื่อนว่าตัวนี้ตัวใหญ่ดีเพราะ damage เป็น3,000อ่ะ ไปเจออันนี้ damage ดีดิอุ้ยเดี๋ยวตัวเนี้ยโอ้โห What's up bro เปลี่ยนเลย โอ้ได้เงิน2วิวอุ้ย ถ้าไม่ได้เห็นนะบอกโอ้ย เยอะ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 จริงเยอะจริง แต่ถ้าเห็นตัวอะไรผมมาดูนะ เดี๋ยวทำการขอ AFK แป๊บนึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ตัวใหญ่ ไอ้ ตัวใหญ่ โอ้ยได้ตัวใหญ่มาโอ้ยผมได้มา3ตัวแล้วนะผมแบ่งเพื่อนไปตัวหนึ่ง โอ้ยดวงดีอ่ะโอ้ย ขนาด AFK ร้อย อุ้ยเอา เดี๋ยว AFK ต่อไปเลย ครับ ก็เกือบชั่วโมงก็แทบจะไม่ได้อะไรเลยก็ได้แค่ตัวที่ผมได้ไปนี่นะครับก็ ใครที่อยากให้ผมเล่นแบบนี้หรือทำข้อมูลกับแบบนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับหรือไม่ก็กดไลค์เพจก็ได้ ก็แค่นี้แหละบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจีจีจุ๊บจุ๊บ